สาวแจ้งความ เก่งลายพราง ลวงขึ้นห้องท่าทีน่ากลัวต้องหนีออกมาซ้ำยังถูกตามถึงที่พัก เผยแพร่ 6 กันยายน 2568 21:41 นาทีปรับโดย ทีมข่าวอาชญากรรม นักร้องสาวแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสน.ห้วยเขืองหลัง เก่งลายพราง ลวงขึ้นห้องตกใจมีอาการคล้ายคนจิตเวชต้องหนีออกมาก่อนถูกติดตามมาถึงที่พัก วันนี้ 6 กันยายน ที่สน.สุทธิสารผู้สื่อข่าวรายงานว่าหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งเป็นนักร้องเดินทางเข้าแจ้งความกับว่าที่ร้อยตำรวจโทเอกสิทธิ์มีสุขรองสารวัตรสอบสวนสน.สุทธิสารเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าถูกนายปัญญายิ้มอำไพหรือเก่งลายพรางหรืออินฟลูเอนเซอร์คนดังมีท่าทีผิดปกติเกรงว่าจะได้รับอันตรายหลังไปกินข้าวด้วยกันย่านรัชดา โดยหญิงสาวระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 00:00 ของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาได้ไปกินข้าวกับนายเก่งลายพรางที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยรัชดาซอย 7 แขวง เขตดินแดงกรุงเทพมหานครต่อมาเมื่อกินข้าวเสร็จนายเก่งได้ชักชวนไปดื่มกินที่บ้านของนายเก่งที่บ้านเช่าซอยรัชดาภิเษก 7 ซึ่งหญิงสาวไม่อยากไปด้วยแต่จำใจไปเวลาประมาณ 1 นาฬิกาของวันเดียวกัน